โอเคครับพี่
ข้าวเช้าครับดูดีจัดครับผม เป็นข้าวต้มฮะแล้วมีไข่ต้มด้วย อาหารอร่อยมากครับไม่ให้กินได้ครับอร่อยเลยวันนี้ครับเป็นวันคลอดลูกพวกพี่ ของพี่เติมพลังแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวหมอจะมาแล้วตอนนี้ก็ 7:35 ในวันที่ 11 เมษายน 2517
สั่งไปเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพี่เฟิร์นขึ้น บนเตียงแล้วนะครับ
ได้ค่ะ เหยียบเกาะ นั่ง
ไปกันครับ
น้ำเกลือไม่ไหล นี่น้ำเกลือไม่ไหล น้ำเกลือไม่ไหล โอเค
ได้แล้วอ่ะพี่อยู่ท่านี้นะ
โอเคได้ไหมได้
ได้ได้
เลยใช่ไหม โอเค
ขอบคุณครับ ครับ ครับได้เลยครับได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เราจะไป อาคารที่เป็นห้อง
ผ่าตัด
ผ่าตัดแล้ว ที่เป็น OR แล้วใช่ไหม
ใช่
ซึ่งก็ เราไม่ได้ถ่ายข้างในนะทุกคนแต่ว่าขออนุญาต ทางอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารแล้วครับว่าขอถ่ายรูป นิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวอาจจะฝากน้องๆพยาบาล
ดูน้ำเกลืออยู่ไม่อยากเจาะใหม่
สู้ๆนะพี่
โอ๊ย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  มือสั่นๆนะ
หรอ
นิดหน่อย
เจ็บข้อมือรู้อ่ะ
เจ็บใช่ไหม ใช่ใช่ ขอบคุณครับน้อง ปึ๊บ เราน่าจะ อยู่สุดได้เพียงเท่านี้ฮะทุกคนครับก็ พี่เฟิร์นสู้ๆนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะโลกนะ
แป๊บเดียว
สวัสดีครับ
ฝากโทรศัพท์สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอฝากโทรศัพท์ใช่ไหมครับขอฝากโทรศัพท์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ได้ เมื่อกี้น้องเขาบอกไว้อยู่ว่าจะฝากโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวย่าจะรออยู่ด้านหน้าหรือว่า
ได้เลยครับผม ด้านหน้าเลยครับผม
ได้เดี๋ยวพอเด็กออกเดี๋ยวพี่เรียก
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะค่ะ
สู้ๆนะสู้ๆนะขอบคุณน้องมากๆครับผม
โอเคค่ะเชิญค่ะ
เอาละครับ พี่เฟิร์นเข้าไปห้องผ่าตัดแล้ว มีเรื่องบอกฮะเมื่อคืน หมอมาเต็มเลยพี่ไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าเขาค่อนข้างแบบดูแบบว่าค่อนข้างตกใจกันเพราะว่าพี่เฟิร์นเขา ปวดท้องฮะแล้วปรากฏว่า <laughs> ปวดท้องเฉยๆคือพี่น้องๆพยาบาลเขามาช่วงตอนตี 2พี่ก็ยังหลับๆอยู่เพราะว่าเขาเข้ามาตามชั่วโมงเข้ามาเช็คหัวใจของลูกพวกพี่ สุดท้ายแล้วคือปรากฏว่าคุณหมอเข้ามาเพราะว่าพี่เฟิร์นเขาเสี่ยงหลายหลายเรื่องอยู่เรื่องโรคกอดต่ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอปวดท้องปุ๊บเขาก็เชิญหมอมาช่วยวินิจฉัยเลยทันทีโอ้ยช็อกเลยฮะแทบนอนไม่หลับนอนอีกทีตี 4พี่เฟิร์นน่าจะไม่ค่อยได้นอนด้วยน้องดิ้นเยอะแล้วก็ไปกระทบกระเทือนมดลูกนิดนึงก็เดี๋ยวรอกันครับรอกันทุกคน สู้ๆ thank you โอ๊ตวันนี้เรามีกันอยู่แค่3คนนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ออกมาอีก1คนรวมเป็น4จ้ะเราเจอน้องครับ ตอนนี้เขาขานชื่อนะครับพี่พยาบาลขานชื่อ
อ๋อมีนอนเนนอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวแก้ให้
อันนี้มีคนไข้คนอื่นอยู่ด้วยครับก็เลยแบบว่าอาจจะถ่ายแอบนิดนึง บ๊ายบายหน่อยครับพี่เฟิร์น นี่กำลังใจดีนะฮะ <laughs> กลัวโดนเจาะซ้ำ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเด็กจะออกมาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะไปห้องพักฟื้นด้านนู้น
ไวเลยใช่ไหมครับ ได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวนั่งรอสักครู่เดี๋ยวอาจารย์ก็มาครับ
ได้เลยครับ วันนี้แบบว่ายินดีมากๆเลยครับได้ทั้งวันเลยขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผม ครับผม
โอ้คือแบบใครจะคิดว่าการคลอดเด็กคนหนึ่งไวมากนะครับคือแต่อาจจะเป็นเรื่องของการแบบว่าต้องทำทุกอย่างให้ไวเพราะว่ามันมีการเลือดออกด้วย
เพลงชาตินะ ใช่8 โมง
อีก 5 นาทีครับได้อยู่ได้อยู่ ไทยอ๋อคนละเพลงฮะ
อ๋อเพลงมาร์ชครับพี่
<laughs> เพลงมาร์ช มาแล้วจ้า สวัสดีครับคนเก่งโอ้ย
อันนี้คืนมือถือคุณแม่นะคะ
โอ้ย ครับผมขอบคุณครับ ฮัลโหล ร้องไหมครับ ร้องมันอยู่ใช่ไหมครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้ครับเดี๋ยวขอเดินตามต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เอกกันใช่ไหมครับผม โอเคฮัลโหลคนเก่ง
เดี๋ยวลงไปชั่งน้ำหนักนะคะ
ได้ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวลงไปด้วยกัน
ได้ครับ โอเคครับขออนุญาตนะครับไปฮะพวกเราไปกัน โอ้ อยู่ใน ชุดอบอุ่นครับทุกคน ส่วนคุณแม่ก็ยังอยู่ในห้องต่อไปฮะ
อันนี้ชั้นเรา
<laughs> ออกเลยนะครับออกเลยนะครับ ครับ
ตกลงมาเราใช่ไหม
สวัสดีครับพี่หมีครับสวัสดีครับ โอ้ยตื่นเต้นจนงงเลยครับผมที่เตรียมมาคือหมดเกลี้ยง <laughs> เอาเดี๋ยวไปตาม ลูกพวกพี่ไปกันนะครับทุกคนฮะโอเคเข้าทางนี้ครับเดี๋ยวเราเดินตามก็ได้
เดี๋ยวคุณพ่อ
ครับผม
รอที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
น้องเขาเคลียร์ให้
ได้ครับ
ได้ชื่อเล่นมายังคะ
มีแล้วครับผมจดให้เลยไหมครับหรือส่งไลน์ให้ดีครับผม
อ๋อ เอาจดเลย ส่งไลน์พี่ก็ได้
ได้ครับ โอเคไปกันครับทุกคน
อันนี้คือตึกที่น้องอยู่ตึกมหาวชิราวุธนะคะชั้น10
ครับผม
ถ่ายได้
มหาวชิราวุธชั้น10นะครับผม
แต่ว่าอย่าเปลืองแดดนะคะ
ถ่ายได้ใช่ไหมครับ ได้ครับได้ครับไม่มีแสงครับ เฟลีนครับ เฟลีน ทุกอย่างโอเคไหมครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่อะครับผม
น้ำหนัก3330 3 โล
33
โอ้ย3 โล
เป๊ะไหม
3 โล 3
เป๊ะ
3 โล 3ครับผมเดาไว้เลยครับตั้งแต่ตอนเขา2 โลถ้วน นับจากสัปดาห์
เป๊ะเลยอ่ะขาวขาวด้วยเหมือนในฝันเลย
<laughs> ใช่ใช่ลูกพี่หรือเปล่าลูกพี่จริงๆต้องไม่ขาวนะ <laughs> ฮ่า
ตื่นเต้นไหมครับพี่
ตื่นเต้นครับ แต่ว่าพยายามแบบว่าพูดให้รู้เรื่องอยู่
แต่เดี๋ยว
<laughs> ได้เลยครับปิดได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ตอนเมื่อกี้เขาร้องไหมครับผม
ลองค่ะ <laughs> ตอนเช็ดตัวเช็ดอะไรก็ลอง
ร้องอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ
อันนี้น่าจะห่อตัวมาเลยอุ่นก็เลย
อ๋อยังกับไส้กรอกนะ
<laughs> น่ารักดีเนี่ย
เออน่ารักจังเลย
กำลังหลับเลย
นี่สมัยก่อนเขาให้พูดหน้าชังใช่ไหมพี่ก็ไม่เป็นว่ะ
ครับผม
<laughs> ไปหาทุกคน ไปไปตามมาตามมา ได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหอทารกแรกเกิดเนอร์เซอรี่นะครับผม ก็จะมีเรื่องคลินิกนมแม่เดี๋ยวเราคงต้องมาย้อนกลับมาที่นี่อีกแน่นอนพี่เองเป็นคุณพ่อมือใหม่ว้าตื่นเต้นจังเลย <laughs> คือแบบว่า จะพูดอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ลืมไปแล้ว
ลืม คุณพ่อตื่นเต้นหมด
ใช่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  ขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ทุกท่านที่คุ้มครองพวกเราอยู่
รอนาน รอนานมากพี่
รอนานมากครับผมน้องปลอดภัยแล้วพี่เฟิร์นก็ได้เห็นน้องแล้วด้วยตอนนี้พี่เฟิร์นคงพักฟื้นอยู่ข้างบนแหละเพราะว่าเขาน่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงหลังจากผ่าตัดเพราะว่ามีการ เรื่องของยาชาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เดี๋ยวรอน้องกันตอนนี้ก็คงจะเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับที่เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เข้าไปหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อน นะครับพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> มั่วๆยังไงไม่รู้ ซึบ
เจ็บไหมเจ็บมาก10 คะแนนเต็ม
เจ็บ10 คะแนนเลยเหรอพี่เฟิร์น
100 เต็ม 10
10เลยใช่ไหม
เจ็บ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมง 54พี่เฟิร์นกลับมาที่ห้องแล้วนะทุกคนครับ อ๋อเจ็บนะฮะ <coughs> ตอนนี้พี่ยังไม่อยากเข้าไป
ครับ
จะได้ไม่กีดขวางการรักษากันเนาะ
พบตอนลากตอน5 โมงครึ่ง
เจ็บมากเลยใช่ไหมพี่เฟิร์น ได้ครับร้อนเนาะ เห็นลูกยัง อะ พี่เฟิร์นยังไม่เห็นลูกเหรอ อ๋อจริงเหรอพี่เฟิร์น เมื่อกี้คือวาง ดมยาเหรอ
ตัวเลยหลับนานใช่ไหม
อ๋อโอเค เป็นไงบ้างพี่เฟิร์น
บอกว่า
ปวดแผลมากเลยตอนนี้ดีขึ้นบ้างไหม
เฟิร์น ชาไหม
อะไรชา
ชาขาไหมก็บล็อกหลังไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้บอก เดี๋ยวเอาผ้าเล็กๆมาชุบน้ำหน่อย
ร้อนใช่ไหม ร้อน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 
เขา
อย่างงี้
เฮ้ยผ้าเขามีผ้าเช็ดตัวเล็กๆไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหญิงจัดการเองก็ตอนนี้นะครับญาติพี่ ทุกคนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หลายๆคนพี่สาวพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ที่ตึกของลูกพวกพี่นะครับซึ่งตอนนี้คือต้องบอกว่า คุณแม่กับลูกเขาต้องแยกที่กันเพราะว่า24ชั่วโมงแรกของพี่เฟิร์นหลังคลอดเนี่ยตอนนี้ เจ็บหนักเลยแล้วก็ช้ำแบบข้างในมากๆถึงขนาดนี้ได้มอร์ฟีนฉีดเข้าไปหลายรอบเพื่อระงับปวดด้วยนะครับซึ่งก็ได้คุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่ายกมือขอได้ตลอดเลยเพราะว่าตอนนี้ถ้าเทียบคะแนนแล้วเต็ม10พี่เฟิร์นปวดระดับ10คะแนนเลยตอนนี้คือพี่เฟิร์นก็อาจจะมีการมึนๆยาที่ได้รับไปด้วยก็จะมีอาการง่วงๆอย่างเงี้ยครับ พี่เฟิร์นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเป็นไงบ้าง
หมายถึงในห้องผ่าตัด
ที่ห้องผ่าตัด
ก็ไปเจอคุณแม่ ไปเจอพี่พยาบาลซึ่งเขา เป็น แม่ FC ของพี่อยู่ในนั้น
เป็นกำลังใจก่อนเข้า
เป็นกำลังใจก่อนที่จะ แบบว่าผ่าตัดอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ก็คือเจ็บแผลมาก
ซึ่งก็เนี่ยเราก็คงจะปิดคลิปนี้นะครับกับคลิปคลอดลูกพี่เฟิร์นนะให้พี่เฟิร์นได้พักผ่อนแล้วก็ตัวของเจ้าตัวเล็กเองนะครับก็จะไปอยู่กับอีกอาคารหนึ่งที่อาคารมหาวชิราวุธนะฮะซึ่งจะเป็นเนอร์เซอรี่หลับไปแล้วเห็นป่ะแป๊บเดียวเองหลับเลยอะ หลับเลยนะครับเอาโอเคเราไม่กวนพี่เฟิร์นแล้วครับวันนี้ขอบคุณนะครับกดติดตามนะฮะช่อง 108Life เป็นกำลังใจให้พี่เฟิร์นลูกพี่เฟิร์นนะครับแล้วก็ให้พี่เฟิร์นหายดีไวๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำคลิปสนุกๆกันพี่ก็ในฐานะคุณพ่อมือใหม่วันแรกบอกเลยว่าวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นมากๆอ้าวโอเคกดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วก็ไปว่ากันคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับ
โอ้ยได้ค่ะได้ถอดได้ใช่ไหมคะ
ได้ไม่มีเฟรินก็ไม่เป็นไรแต่มีเฟรินพี่ยังต้องใส่ <laughs> ครบบังคับ ยายา
ไม่ได้คิดว่าจะมานะคะเนี่ย
ไม่ได้คิดว่าจะมา แต่ดูอุปกรณ์พร้อมนะ
ไม่ได้มาโคตรพร้อม
เป็นลินที่เราเจอเป็นลินอยู่นะคะ
เออ
อยากเจอน้อง